วันนี้นะครับเราได้ของ rare item มาอีกหนึ่งคันนะครับ เรียกว่าเป็นรถสะสมเลยก็ว่าได้นะ Bmw E สามหก นะครับ คันนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ เป็นตัวคูเป้แท้นะ สีเทา silver เดิมๆจากโรงงานเลยนะ แห้งๆเลยคันนี้ เนียนจัดชุดแต่ง M เออล้อ บี บี เอส ขอบ สิบเจ็ด นะครับ คันนี้ของแต่งท่วม วิงหลังคาร์บอน ทรง Msport นะครับ ทะเบียนไม่ได้ให้นะครับ มีทะเบียนใหม่ให้นะ คันนี้ผมเพิ่งได้มา อ่ามาดูภายใน เป็นไง ใหม่พอปะที่สำคัญคืออะไรปะอ่ะ มาดูซอกเดิม ไม่มีไม่มีทำสีนะครับ นี่ดู ดูดิ แห้งๆเลยเอาดับรถหน่อยนี่ ดู หลุมนี่ เดิมหมดกิฟปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ เดิมทุกจุด อ่าไปดูห้องเครื่อง อ่าท้าย ท้ายเดิมแล้วนะ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อยซีซี สี่สูบนะครับ ซุ้มโช้คแห้งๆเลยเห็นปะไม่เคยทำสีเดิมๆสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมด บอดี้สวยกิฟเอาไปเลย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ สี่แสน นะ สี่แสน ถึง สี่แสนห้าหมื่น นะครับ เครดิตดีอาจจะใช้เงินออกรถแค่หลักพันนะครับ กับ Bmw E สามหก Coupe คันนี้นะ ใครสนใจมาได้เลย เรสคาร์ Auto Shop นะครับ คันนี้อยู่สาขาหนึ่งนะ บางบัวทองไซน้อยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ แปด หก นะ เต็นท์อยู่นนทบุรีนะครับ บางบัวทองไซน้อย จัดไป สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น